บ้านพ่อบุ้งอยู่ไสครับ
ไม่ไม่ไม่
อยู่วิไลการอาชีพครับ
บ้านพ่ออยู่วิไลการอาชีพบ่เลย
หลังก็เป็นพ่อตัวครับ
มือนึงเป็นหยังนะพ่อคือพ่อยกสองมือ
ไหว
ยกสองมือพ่อ
ยกสองมือ
ยกสองมือ
ยกสองมือจังเสียยกสวัสดีคือไหว้ผ้านะไหว้ผ้าคนเบิงพอเฮ็ดสองมือ
สิสิ
เออ
เออ
เอาเลยเพราะปั่นปักแบ่งแล้วแล้วบัดนี้ อายุวันโนสุขังพลังให้เจริญไปหน้าหน้าเรื่อยไปเด้อ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้วันจันทร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนสุดท้ายของปีแล้วครับผมอีกบ่จีมือก็ที่สิ้นปีแล้ว เมื่อนี้ พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองขามนะครับตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ หลังจากไม่ได้เจอกันมาหลายมื้อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่องพันเก้าร้อยแปดอัพคลิปขึ้นไปก็มีปัญหาตลอด ก็เลยอาทิห่างๆเนี่ยนะครับ ถ้าเหตุการณ์ปกติแล้วก็ที่กลับมาคือเก่า เมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชมมารู้จักบรรดาในห้อยน้ำกันนะครับ ราคางัวที่บ่ได้สอบถามนะครับเมื่อน่ะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายภาพรวมแล้วก็มาเบิ่งในห้อยว่ามื้อนี้มีผู้ใดแน่ที่เพิ่นเข้ามาน้ำกันพอดีพ่อสมานย่างเข้ามาพอดี พ่อสมานครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อสมานนี่เป็นนายฮ้อยมาจากทางอำเภอบ้านเข้านะพ่อเนาะ
ครับ
เน้นงัวนี่เน้นงัวหนุ่มงัวสาว
ครับงัวหนุ่มงัวสาวแม่ลูกก็มี
แต่สมัครที่เป็นงัวสาวนะพ่อพ่อเนาะงัวเลี้ยง
ครับ ครับแม่งัวเลี้ยง
ราคาของคุณพ่อสมานเริ่มต้นก็ประมาณหมื่นต้นๆนะพ่อ
ครับหมื่นต้นๆก็แม่ลูกก็มีสามหมื่นต้นๆเนี่ย
ครับจนกระทั่งฮอดเต็มที่ก็ช่วงนี้บ่น่าเกินเท่าใดพ่อ สามสี่หมื่น
บ่ถึงดอกครับประมาณสามหมื่นต้นๆนี่แหละสามหมื่นพันสองพัน
อืม บ้านพ่อสมานอยู่บ้านนายอินแต่งนะครับ
ครับ
ตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
แม่นครับ
เมื่อนี้อาจจะบ่ได้ทายงัวเห็นนะครับแต่ว่าที่ขอเบอร์บรรดาในห้อยไว้เพื่อพี่น้อง อยากได้น้ำผู้ใดก็ค่อยโทรสอบถาม
ครับครับ
พ่อสมานที่ขอเบอร์ครับ
ขอเบอร์
ตอนนี้อยู่บ้านเหลือหลายบ่คุณพ่อ
โอ้อยู่บ้านเหลืออยู่ สิบกว่าตัวแล้วครับ หลายเติบอยู่
อืม ครับถ้าพี่น้อง อยากเบิ่งของจริงก็ ค่อยคุยกับพ่อแล้วแล้วก็ให้ส่งกันทั้งไลน์นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ผมจะเป็นสื่อกลางให้เด้อครับ ตอนนี้ช่องยังมีปัญหาอยู่ครับเอาขึ้นบ่ทันได้เลย
ไปทางไร
เบอร์พ่อสมานนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สอง
ครับ
ส่วนเบอร์ที่มีไลน์นะครับสามารถส่งรูปส่งอย่างให้กันเบิ่งได้ก็ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้า
ครับเบอร์นี้มีไลน์ครับ
ครับพ่อสมานนะที่ไปตลาดนัดนะครับเริ่มจากวันจันทร์นี่ที่บ้านหนองขามนะพ่อเนาะ
ครับ
อำเภอบ้าน อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมิ วันอังคารนี่บ้านนาฝาย
แม่นครับ
ทางไปราชภัฏชัยภูมินะครับอำเภอเมืองชัยภูมิ
แม่นครับ
วันพุธพ่อสมานที่ไปที่บ้านขวาว
ครับ
พฤหัสหนองบัวใหญ่จตุรัสนะพ่อเนาะ
ครับ
วันศุกร์หนองบัวแดง
แม่นครับ
ครับวันเสาร์บ้านเข้า
ครับ
วันอาทิตย์พ่อสมานที่ไปที่ บ้านจำเมินตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์เอาพี่น้องใกล้ทั้งไหนก็สามารถไป
มัน ครับ
แวะไปคุยหรือว่าไปเลือกเบิ้งเลือกหากับพ่อสมานได้
ครับ
มื้อนี้พ่อสมานมันๆนะพ่อเด้อ
ครับผม
เอาขอบคุณมาก
ครับครับ
พ่อบุงครับ
ครับ
นะสวัสดีพี่น้องน้ำกันส
ครับ
สองมือไม่พ่อมือนึงไปยังนะเออสองมือ
โอ้ โหวันนี้เป็นการแล้วครับ
มือหนึ่งขาดตัว มือนึงขาดเตี่ย หนาวดิคุณพ่อ
หนาวครับ
โอ้ยคืออะไรเนาะ
มาแต่เช้า มาแต่เช้า
เดี๋ยวถามข้าวกันแล้วเข้าหรือยัง
แล้วแล้วครับ
ได้หลายบันไดพ่อบุง
ได้ประมาณร้อยสอบนี่ละมันแรง
เอาลงเสียงยังไงนะเอาลงโอ้ยเออ
โอ้ยกินบ่เบิดดอกร้อยสอบอ่ะ
กินมาเบิดครับ
พ่อบุงนี่บ้านพ่อบุงอยู่ไสครับ
ไม่ไม่ไม่
อยู่วิไลการอาชีพครับบ้านหนองไห้ครับ
บ้านพ่ออยู่วิไลการอาชีพบ่เลย
อยู่หนองไห้
โอ้
พอตัวครับ เขาเป็นพอนะครับ อยู่หนองไห้พอ
อ๋ออยู่หลังวิไลการอาชีพพอบุงเนาะพอบุง
เขาไล่ไล่นี้เดี๋ยว
ตายไปยังละผู้ผู้
วันจันทร์นี่พ่อที่มาบ้านหนองขาม
ครับ
วันอังคารไปใส่พ่อบุง
วันอังคารไปบัวใหญ่
วันพุธด้วยครับ
วันพุธไปวันขาว
วันพฤหัส
ไปจุมแบ
วันศุกร์
วันศุกร์ไป
ชนบท
บ่ไปก็ได้ไปภูเวียง
เออเอาวันเสาร์พ่อ
ไปเมียน
วันเสาร์กับ บัวใหญ่
วันอาทิตย์นี่ไปบ้าน
หนอง
ตาทาน
ตาทาน
โอ้เดินสายทุกมื้อ
ครับ
นะครับ
เมื่อมกไปแล้วก็สิไปเมียน
อืม
ครับพอเบิดแล้วก็ที่ไปใส่ก็
ไปเมน
โอ้ วางซะดีพ่อ
ไปท้ายตัวนั้นด้วยนะไป
เดี๋ยวพ่อบุ้งถามก่อน
ถามยังครับ
พี่น้องไปเจอเราใส่ทักทายได้เนาะ
ครับ
อืม เฮ็ดไปจากปีแล้วพ่ออาชีพในห้อยอ่ะ
แต่ปุระแต่พศยี่สิบสามปุระ
ครับ พี่เพชรอีกโดนบ่ครับ
เฮ็ดเป็นโดนกันว่าตาย
อืมกระเวนลากันว่าตาย <laughs> อ้าวเบอร์มาพ่อมาเพื่อพี่น้องจะได้ไป โทรหาหรือว่า
ศูนย์ แปดหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สองห้า
หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์
จำกันได้แม่นเลยนะเบอร์เนาะพ่อบุ้งนี่นอกจากรับ ขายงัวแล้วก็รับซื้องัวพร้อมบ่เพื่อพี่น้องอยากขาย
ไก่พอซื้อก็ซื้อครับ
อืมพ่อซื้อก็ซื้อ
ครับ
พี่น้องก็โทรหาได้เลยครับเด้อหรือว่าถ้ามาเล่นตลาดนัดเจอพ่อบุ้งก็ทักทายได้
ครับ
นะครับพ่อบุ้งนี่เราเป็นคนนิสัยดีนะครับ
ครับ
ได้กำไรเนี่ยอยู่ดอกเด้อค้าขายง่ายมือพ่อ
เดี๋ยวนี้มีแต่จ้างมานะ
รับจ้างอย่างเดียว
ครับ มันไปว่าไว้น้ำบ้าน
อืม ครับ
มีอันคนอำเภอเมืองโทรไปหาผมวัน
ว่า
ว่าอยากได้งัวมีเดียวจากตัว มันมันขายเบิดแล้วครับสนอง
เออ
มน้ำมูน้ำพวกผมมีเด้อ
มีหลายอยู่เออ
มีอยู่ บัดนี้โทรไปก็บ่รับบัดอ่ะ
อืม เพิ่นเพิ่นยากเข้าอยู่เลยเพิ่นเลยบ่ทันรับ
บ่แล้วอยู่อำเภอเมือง
เอาบ่ไปหยังบ่ไปหยัง ไปว่ากันใหม่นะพ่อบุงเนาะ
ครับครับไปไทย
พ่อบุงก็ให้หมานนะพ่อบุงเด้อสุขภาพแข็งแรง
ครับครับไป ครับครับ
สวัสดีครับ
ไปไปไป
มาเจอไอ้หนุ่มเฟิร์สอยู่กลางตลาด
ครับผม
ละ
ครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำกัน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้หนุ่มเฟิร์สหนุ่มหล่อประจำสนามตลาดนัดโคกระบือของจังหวัดชัยภูมิเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
<laughs> อ่าเอกลักษณ์เราคือตัวใหญ่กว่าหัวเด้อครับเด้อไอ้หนุ่มเฟิร์สนะ
ครับ
เฟิร์สล่ะปีนี้อายุจากปีแล้ว
ผมนี่แหละครับยี่สิบเอ็ดปีนี่แหละ
ยังโสดอยู่
ครับ
อืมนั่นผู้แสผู้สาวจองได้บ่
<laughs> ได้ครับได้
<laughs> มาเอาเบอร์มาหนุ่มเฟิร์สละ
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สองเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ครับ
ไอ้หนุ่มเฟิร์สนะครับ
ครับผม
หาเงินเก่งนะครับ
ครับ
เป็นอยู่ตัวคนเดียวนะครับเด้อยังโสดอยู่
ครับผม
ปกติเฟิร์สนี่ที่เอา เน้นงัวอย่างครับของเฟิร์สอ่ะ
ผมเอาเอาทุกอย่างครับว่าว่าจะพอซื้อพอขายอ่านออกได้ไปเอาเบิดครับ
อืม ครับ หนุ่มเฟิร์สที่เดินทางนี่ครับวันจันทร์ที่มาที่บ้านหนองขามนะเฟิร์สเนาะ
ครับผม
วันอังคารไปใส่ครับ
วันอังคารไปบัวใหญ่ครับโคราช
บางคารบ่อใหญ่โคราชวันพุธด้วยครับ
ครับ วันพุธเขาหนองบัวขาวครับ
วันพฤหัสครับ
พฤหัสชนบทครับ
เดินทางไปชนบทวันศุกร์ชนบท
ครับฮอดศุกร์วันเสาร์ วันวันเสาร์เขาบัวใหญ่อีกครับ
วันเสาร์ด้วยครับ เขาบ่อใหญ่วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์บางเที่ยก็ไปบ้านเดือครับบางเที่ยก็ไปบ้านซาด
อืมแล้วแต่
มันแล้วแต่มือครับครับ
ครับ เพื่อพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเด้อหรือว่าอยากไปเล่นน้ำไอ้หนุ่มเฟิร์ส
ครับ ครับผม
เจออยู่ใส่กระทักทายได้
ครับ
ไปบ่ถือกระโทรหาหนุ่มเฟิร์สตามเบอร์ที่เราให้
ครับผม
มันหมานเด้อเฟิร์สเด้อ
ครับผมครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พอดีมาเจอเสียมาศนะครับ
ครับ
เสียมาศสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียมาศณชัยภูมินะครับบ่แม่นเสียมาศราชสีมาเสียมาศที่เลี้ยงงัวเลี้ยง แม่นบ่ครับ
ครับหัวเลี้ยงครับหัวเลี้ยง
งัวเลี้ยง
เน้นเน้นหัวเลี้ยงหลาย
สามารถสั่งออเดอร์ได้เนาะ
ครับ
อยากได้งัวขนาดใดสั่งได้เด้อครับ
เน้น
เสียมาศนี่อยู่ชัยภูมิบ้านเสียมาศอยู่บ้านใดครับ
หนองสมงโคกสูง
ครับ
ครับชัยภูมิในเมืองคนเมืองดอกคนเมืองหน้าลาว
อ่ะเบอร์เสียมาศเบอร์ครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
อ่าพี่น้องก็โทรหาเสียมาศได้ครับเด้อเสียมาศที่ไปทุกมื้อบ่ครับตลาดอ่ะ
ครับ ทุกมื้อครับทุกมื้อ
วันจันทร์นี่มาบ้านหนองขาม
อีอีเว้นอีเว้นแต่ช่วงมื้อวันไอ้อังคารถึง บ่ไปบ่ไปอยู่ครับ
ถ้าบ่มีของถ้าบ่มีของก็พัก
ครับพักอยู่
เอาวันจันทร์ที่มาบ้านหนองขามคอนสวรรค์
ครับ
วันอังคารถ้ามีของก็ไปที่บ้านนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิ
น้าฝ่าย ครับผม
วันพุธนี่เป็นประจำที่บ้านข่าวเลยครับเด้อ
ครับผม
แล้วเป็นเจ้าของตลาดนัดพร้อม
มา
นะครับนะ
บ่เป็นครับ
วันพฤหัสไปที่ไหนครับ
วันพุธรหัสวันพุธรหัสนี่ไปทางใดล่ะเงี้ย
ไปจตุรัสแน่
จตุรัสแหน่บ่ไปแหน่
เออครับ
ครับ
วันศุกร์ด้วยครับ
วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ก็อยู่เลาะๆ
พักผ่อนใส่เงิน
ใช้เงินแหน่
เออวันเสาร์วันข่าว
ครับ
วันอาทิตย์
ร้อยเมียใช้แหน่ไปซั่นล่ะตั่ว
วันอาทิตย์ตอนนี้ไปที่เกษตรสมบูรณ์นะครับ
แม่นครับ
ครับนี่คือเสียมาศพ่อจะใส่กระทักท้ายได้บริหารกันหลายมือเอาเสียมาศประมาณนี้ครับเด้อเอาขอบคุณมาก
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
พอดีมาเจอพ่อ พงกับแม่บนนะครับ สองคนนี่เรา เป็นคุณตาคุณยายเนาะ เป็นนายฮ้อยอาวุโสมานำกันดีดีคุณพ่อคุณแม่
พ่อห้อยแม่ห้อยพุ่นละ
เออ แล้วอยู่บ้านหนองบัวขาวนะครับตำบลชีลองอำเภอเมืองชัยภูมินะครับส่วนมาก พ่อพงแม่บนที่เนียนงัวอย่างครับ
หัวเลี้ยงครับ
งัวเลี้ยงเนาะ
หัวแม่ลูกแม่สาวครับ
แล้วก็สามารถสั่งได้นะครับเนาะ
ครับ
ครับสั่งได้
สามารถสั่งซื้อได้
ผมที่ขอเบอร์ได้หน่อยคุณพ่อ
ศูนย์หกสาม
ครับ
ห้าแปดเก้า แปดสองสามหก
เมื่อนี้คุณพ่อได้อันไหนมาเมื่อน่ะ
ได้หัวครับ
ได้งัว
หวย
งัวกับควาย
ขายแล้วหวยตัวนึง
พี่น้องอยากได้ตัวใดหรือว่ามี โอกาสมาเที่ยวตลาดนัดเห็นแล้วก็ทักทายได้เลยครับเด้อนะมื้อนี้บ่ได้สอบถามราคาดอกครับมื้อนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ครับ
แล้วก็พามาพูดคุยกันในห้อยน้ำกัน
ครับ
มันมาได้อคุณพ่อเด้อเอาคุณแม่น้ำมันมา
ครับผม
พอดีมาเจอห้อยสมนึกอยู่กลางตลาดนะครับพอสมนึกครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องน้ำกันพอสมนึกนี่ที่เลี้ยงงัวอย่างครับส่วนมากอะ
อ่าผมผมไป ทุกอย่างแหละครับทุกอย่างทุกอย่างเลย
งัวเลี้ยงเนาะ
งัวเลี้ยงงัวงามก็มีแม่นงัวผูงัวขุนก็ได้ได้ทุกอย่างแหละครับ
ครับบ้านพอนี่อยู่ที่บ้าน
บ้านบ้านสะแคน
ครับ
หมู่แปดตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิ
ครับผม
ครับ
วันจันทร์นี่ปกติห้อยสมนึกจะมาที่บ้านหนองขามนะครับเนาะ
ครับผมครับครับ
ตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์ชัยภูมิ
ครับ
วันอังคารได้ครับ
วันอังคาร
พอไปใส่
บางครั้งก็ไปหนองเรือบางครั้งก็ไปบัวใหญ่ครับ
อ่าวันพุธครับ
วันพุธก็ไป ตลาด
บ้านข่าว
บ้านข่าวครับ
พฤหัสครับ
พฤหัสก็ไปชุมแพบ้างแล้วก็กลับไปชนบทต่อ
อืมวันศุกร์อยู่ชนบทเนาะ
ครับผม
วันเสาร์ได้ครับพอ
วันเสาร์ก็ ภูเวียง
ครับวันอาทิตย์ปรับ อ่าเต่าทานแกงข้อ
เตาถ่าน ครับผมครบทุกมื้อ
พี่น้องเจอพอสมมติอยู่ใส่กระทักทายได้เลยครับเด้อเนี่ยเราตีเนียนงอเลี้ยงงองามนะครับเอาเพื่อพี่น้องอยากไปเล่นไปหาขอเบอร์นะครับมา
ครับเบอร์ติดต่อได้ก็ศูนย์แปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดเก้าสี่ครับ
ครับ พอสำนึกเราลองที่ได้ครับเด้อนะทักทายเราได้นะครับมื้อนี้ก็ได้งองามมา
ครับผม ครับมามามาครบอยู่ครับพี่น้องผมอยู่
พี่น้องกำลังหุ่มอยู่ นะครับอ้าวขอบคุณหลายๆพอ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับมันมาได้หมดเลยพอเด้อครับ
ครับครับ
พันวะบ่กลับคำ
เจ็ดจังไหนเขาให้สามหมื่นเจ้า
เขาทางมันเขาน่ะมันไปแล้ว
เอาเอาเว้าดีๆไปที่ขายให้อ้ายกันไป
อันนี้ก็ขายรถเจ็ดพันน่ะบ่กลับคำก้อนดีข้อมื่น
เอา
โอ้ให้แท้
เอาที่ เอาพอเขาให้ไป
บ่ครับ บ่ให้บ่แหงสิครับ
ไปเอา
อืม
บ่ครับ
ซื้อๆไป
ห้อยขนองนะครับเด้อ
เอาซื้อๆไปอ้ายไป
บ่ครับบ่ครับเท่านั้นแหละครับผมซื้อเท่านั้นแหละครับ
ห้อยขนอง เอก เอกลักษณ์คือ
ผมซื้อของให้คำเดียวครับ
เสือลายสก๊อต
โอ้ยอยากบอกน้ำเหรอล่ะ
อืม
บ่สา
ห้อยขนองนี่
กี่ไร่ก็เขาเว้ย
ครับ
ตีเนียนงัวอย่างห้อยขนองอ่ะ
โอ้ย
วัดวัด
งัวงาม
วัดท่องวัดถือนะครับซื้อแน่ประจำท่านถือเนี่ย
งัวถึกแล้ว ห้อยขนองนอกจากมาขายแล้วรับรับซื้อพ่องบ่ครับ
ครับ
เพื่อพี่น้องมีงัวอยู่กับบ้านเนาะ
ครับ
นะครับปกติวันจันทร์แล้วก็ตีมานี่เด้อครับบ้านหนองขามวันอังคารไปใส่ครับไปราชภัฏชัยภูมิ
ครับ ไป นาฝ่ายครับ
นะฝ่ายวันพุธบ้านข่าวและเป็นเจ้าของตลาดนัดบ้านข่าวนะครับ
ครับ ครับ วันที่เป็นอมแดงครับ
หนองบัวแดง
ครับ
หลักๆเนาะห้อยเนาะ
ครับ
ที่ขอเบอร์ไว้ได้หน่อยครับ
ครับ
เบอร์ห้อยขนอง
ศูนย์เก้าสามห้าห้าหนึ่งสองหกสามหนึ่งครับ
ครับ ห้อยขนองนะครับเด้อพ่อเราจะใส่ทักทายได้นะครับ
ครับ ครับมืออื่นก็จะไปซื้อหัวพุ่นคุณบอกไปซื้ออยู่เนี่ยวันขำนั่น
โอ้อะ นอกจากขายแล้วก็รับซื้อผมเนาะห้อยเนาะ
ครับครับ
ครับพี่น้องก็
ครับ
ค่อยโทรหาเราได้มื้อนี้เห็นหมาเนาะห้อยเด้อ
ครับรับซื้อทุกอย่างครับนอกยกเว้นคนครับ
โอ้ <laughs> วางสั้นเตะ
มันเปลี่ยนกันยกคน ครับ
เอาเอา
เอออดเต็มมาเลยครับเพราะว่าเพิ่นไว้เต้นหัวเข้าบดีครับ
หัวเขาบ่ดีเตะ ได้เข้าหลายบ่ปีนะห้อยขนอง
ได้ร้อยกระทงครับ
กินแล้วบ่ดอก
อยู่โรเบิร์ตครับใครมากินเท่าได้ใคร
อยู่กันสองคนอ่ะนะ
ครับ
โอ้
โอ้ยไหลครับนี่มันก็ไปแพร่เขาแพร่น้ำไหลอยู่ ตามกับลงคอ
อืมเอา ไปกับน้องแล้วเป็นคนอารมณ์ดีด้วยครับเด้อเห็นจะทักทายได้
ครับครับ ครับครับครับพ่อเพียงครับ
นะครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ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 
พอดีมาเจอห้อยหลอดเรามาจากแกงคอห้อยหลอดครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาหวัดดีพี่น้องน้ำกันหวัดดีครับห้อยหลอดปกติที่เน้นหัวอย่างครับปกติ
เด่นงัวแม่ลูกครับ
หัวขม
ครับ
หัวเลี้ยงนะครับเนาะ
งัวเลี้ยงงัว นี่แหละ
ถ้าถ้าพี่น้องอยากสั่งนี่ก็สามารถสั่งได้
ครับ
งั้นบอกครับ
แม่ลูกครับ
หาให้ได้เนาะ
ครับ
ปกติวันจันทร์นี่ห้อยหลอดที่มาที่บ้านหนองขาม วันอังคารไปใส่ครับ
วันอังคารไปปูนไปหนองเรือครับ
คือไปไกลเออไปพูดขึ้นไปไกลแล้วเด้ไปหนองเรือนะครับแกงอาขอนแก่น
หนองเรือ อ่า หนองเรือวันอังคาร
วันพุธด้วยครับ
วันพุธบ่ได้ไปไสครับพัก
อืมพักผ่อน
พักผ่อน
พักผ่อนใส่
พักมื้อเดียวนั่นละ
พักผ่อนใส่เงินนะครับเนาะ
อ่า
พฤหัสด้วยครับห้อยหลอด พฤหัส
วันวันพฤหัสไปชุมแพครับ
ไปชุมแพวันศุกร์ด้วยครับ
วันศุกร์ไปชนบทครับ
ชนบทวันเสาร์ครับ
วันเสาร์ไปภูเวียงครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์อยู่เต่าทาน
เต่าทานแก้งคอนะครับ
ครับครับ
พี่น้องไปเจอแล้วจะใส่ทักทายได้เลยครับเด้อห้อยหลอด
ครับ
นะครับในห้อยมาจากอำเภอแก้งคอชัยภูมิที่ขอเบอร์ไว้ครับ
ครับศูนย์เก้าสาม ห้าสี่หกเก้าศูนย์สองห้าครับ
ห้อยหลอดบ้านห้อยหลอดอยู่บ้านใดครับ
บ้าน สะเดาหวานตำบลบ้านแก้ง อำเภอแก้งคอ
ชัยภูมินะครับ
ชัยภูมิครับ
นี่เด้อครับเด้อห้อยหลอดเด้อ
ครับ
มื้อนี้ก็หมานเด้อห้อยเด้อเอาขอบคุณหลาย
ครับ ครับขอบคุณครับ
พอดีมาเจอห้อยนางนะครับเรามาจากเมืองพลห้อยนางสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ห้อยนางที่เน้นครับผมสวัสดีครับห้อยนางนี่ที่เน้นงัวเลี้ยงงัวงามเนาะ
ค่ะหัวงามค่ะ
งัวงามงัวเลี้ยงนะครับงัวสาวแน่งัวโคมแม่ลูกแน่นะครับเพื่อพี่น้องจะได้ไป
ค่ะ
งัวไปเลี้ยงไปไว้ในโคกในคอก หรือว่าถ้าไปเจอห้อยนางอยู่ตลาดใดก็ทักทายได้ปกติวันจันทร์ก็ที่มามองนี่เนาะครับเนาะ
ค่ะแม่ ค่ะแม่น
บ้านหนองขาม
ค่ะบ่ติดธุระกะมาหนองขาม
ถ้าวันอังคารนี่ที่ไปบัวใหญ่ดีครับ
ค่ะแม่นบัวใหญ่ชนบทวันศุกร์ไปชนบทวันพุธ
วันพุธเด้อครับ
วันพุธจะไปไอ้ บางทีก็ไปบ้านหันนะคะหันสารคาม
อืม ใกล้ทั้งพุธเนาะ
ค่ะแม่น
ส่วนวันศุกร์
ไกลเติบอยู่แต่ว่าแฮ่งมัก
ห้อยนางที่ไปชนบท
มักตลาดบ้านหัน
อ๋อครับที่ขอเบอร์ไว้เพื่อพี่น้องอยากโทรหา
ค่ะคันอยากไปเมืองก็ไปเมืองได้ค่ะ อยู่ฝากสีดาไปเนาะอำเภอบัวใหญ่
บ้าน
ฝากมันฝากสีดาฝากบัวใหญ่สีดาแล้วก็เมืองพ้นไหมค่ะ
อ๋อ
มันอยู่ระหว่างสีดากับไอ้สีดาไป
เป็นเป็นรอยต่อ
ประมาณบ่หลายกิโล
ครับเอาเบอร์นะครับ
สิบสิบสิบห้ากิโลนี่ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ไอ้อยู่อำเภอพ้น จังหวัดขอนแก่น
ครับเบอร์นะครับห้อยนาง
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง
ครับ
ห้าสองแปดหก สี่สองหนึ่งค่ะ
บ้านอย่างครับบ้านห้อยอยู่อะ บ้านห้อยบ้านอย่าง
ไอ้ เฮ้ยบ่แม่นตัวบัดใดสี่สองเจ็ด
เอาไหมเอาไหมเอาเบอร์ไหม
ศูนย์หกสอง
ครับ
ห้าสองแปดหก สี่สองเจ็ดค่ะคุณหมอ
บ้านห้อยอยู่บ้านใดครับ
ลงหน้าลงหลังบ้านบ้านโนนเพกค่ะ
บ้านโนนเพกตำบล
ค่ะมีปั๊มบางจากอยู่หัน
อ๋อตำบลยังครับ
จากสีดาไป
ตำบลยัง
ตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อืมไปบ่ถือค่อยโทรหาเราหรือว่าถ้าพ่อเราอยู่ตลาดนัดตรงไหนก็ทักทายได้เนาะห้อยนางเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็หมาน
ค่ะแม่ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบพระคุณหลายๆคุณหมอ
ครับครับ
ขอโทษหลายๆบอกผิดตรงนั้น
พอดีมาเจอห้อยพะโลอยู่ไทยตลาดนะครับห้อยพะโลครับสวัสดีครับห้อยพะโลนี่มาจากไสครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม มาจากอำเภอพลครับ
อำเภอโพนเนาะ
ครับ
ห้อยพะโลที่เนียนงัวอย่างครับส่วนมากอะ
ก็เน้นตัวเป็นงัวเลี้ยงสีคล้ายๆเนี่ยครับขัดใส่คนเลยครับเอาแบบงามๆเนี่ยแหละครับ
อืมถ้า
แล้วก็ซื้อเป็นทุกแบบแหละครับ
อืมถ้าพี่น้องทั้งบ้านต้องการสั่งเนาะว่าห้อยหางัวแบบนี้แบบนี้ให้เนี่ยก็สามารถหาได้เนาะ
หาให้ได้ครับ
นอกจากขายแล้วเขารับซื้อพร้อมบ่ครับ
ซื้อพร้อมครับกันว่าไกลก็ไปซื้อพร้อมกันซื้อเห็นตัวจริงกันยังค่อยซื้อกันนะครับ
อืม ครับอ่ะที่นี่วันจันทร์เนี่ยปกติห้อยที่มาที่บ้านหนองขามเนาะ
ครับ
วันอังคารไปใส่ครับ
อังคารบัวใหญ่ครับ
วันพุธได้ครับห้อย
วันพุธก็บางทีก็ไปตลาดนั่นปะท้ายรอบ้านบางทีก็หยุดครับช่วงนี้งัวก็ขายยาก
อืมปกติก็เห็นเรามาบ้านข่าวเนี่ยอยู่บางครั้งเนาะ
ครับนานๆไปครับ
พฤหัสได้ครับห้อย
พฤหัสนี่คือหยุดเลยครับบ่ไปไสครับ
พักผ่อนก่อนเนาะ
ครับแต่เขาวันศุกร์ชนบทครับ
วันศุกร์ชนบทวันเสาร์ได้ครับ
วันเสาร์กับบัวใหญ่อีกครับ
วันอาทิตย์
อาทิตย์กับบ้านสาดรอบ้านครับ
บ้านศาสตร์อืมครับห้อยพะโลเรามาจากเมืองพ้นนะครับเราเน้นงัวเลี้ยงงัวงามทุกประเภท
ครับ
สั่งได้
ได้ครับ
พี่น้องเจอเราในตลาดในสนามใส่กระทักทายได้เลยครับเด้อห้อยพะโล
ครับ
เอกลักษณ์ที่เสียงดังๆเนี่ยดอกเนาะ
ครับ
<laughs> ที่ขอเบอร์ครับห้อยมา
ศูนย์หกห้า
ครับ
สามสามเจ็ดสองห้าห้าหกครับ
มื้อนี้ไก่หมานะห้อยเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับมาเจอห้อยเดชเรามาจากโคกโพชัยนะครับเอาห้อยเดชไปดีพี่น้องน้ำกัน
ครับผมสวัสดีครับ
ห้อยเดชนี่สมัครที่เน้นหัวอย่างครับ
ผมผมผมซื้อทุกทุกอย่างครับ
เน้นทุกประเภทเนาะ
ทุกประเภท
ห้อยเดชทั้งซื้อทั้งขายพ่อมันบอกครับ
ครับผม
อ๋อ
เปลี่ยนกันได้
ปกติ ครับถ้าพี่น้องมีงัวอยู่ในคอกอยากขายก็สามารถโทรหาเจ้าได้บ่
ครับผม
อ๋อนะครับห้อยเดชเราที่มาตามตลาดนัดนะครับวันจันทร์เราที่มาหนองขามถ้าบ่ติดธุระเนาะ
ครับ
วันอังคารไปใส่ครับ
อังคารไปบัวไง
โอ้ยวันพุธนี่
บ้านเขา
วันข่าวพฤหัสด้วยครับ
งานสุดยอด
ชุมแพวันศุกร์นี่คือที่มันชนบทเนาะอยู่ใกล้บ้าน
แมนครับแมน แมน
วันเสาร์ด้วยครับ
มันเท่ากับบัวไง
วันอาทิตย์
อันนี้ที่กระเตาทาน
อ๋อแกงข้อเนาะเพราะว่าบ้านห้อยเดชอยู่ทั้งโซนโคกโพชัยติดทั้งแถวแกงข้อนะครับพี่น้องมีงัวในคอกอยากขายก็สามารถโทรหาเราได้หรือว่าอยากซื้องัวไปเลี้ยงก็ติดต่อห้อยเดชได้เลยครับให้เราหาให้เนาะห้อยเนาะที่ขอเบอร์ได้นะ
ครับ ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ห้าห้าสามหนึ่งสี่แปดห้าครับ
นี่คือห้อยเดียดได้ครับเด้อไปเจออยู่ใส่ก็สามารถทักทายได้มื้อนี้หมาน้อยเด้อ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ครับพอดีมาเจอห้อยอีกคนนึงครับเราเป็นผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่สุชาตินะครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่สุชาติบัดดีครับ
ครับ
อาบัดดีพี่น้องน้ำกัน
ครับ
ผู้ใหญ่สุชาติที่เน้นสมัครที่เน้น
เน้นส่วนครับส่วนมากก็เป็นควาย
ควาย ควายแล้วก็งัวก็มีเนาะ
งัวก็มี
มาจากแก้งข้อนะครับ
ครับผม
เพื่อพี่น้องจะได้ควายไปเลี้ยงที่ขอเบอร์ผู้ใหญ่ไปได้นะ
ครับศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าเจ็ดเก้า
ครับ
แปดเจ็ดศูนย์เจ็ด
แปดเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับผม
จันทร์ถึงจันทร์ถึงวันอาทิตย์นี่เดินสายทุกมื้อบ่ครับผู้ใหญ่
ก็ว่างก็มาทุกแทบทุกมื้อแหล้วครับถ้าว่าง
อ่ะปกติวันจันทร์ที่มาที่บ้านหนองขามนะครับเนาะ
ครับผม
วันอังคารนี่ครับ
วันอังคารวันอังคารนี่ส่วนมากผมบ่ค่อยไปทางใดดอก
อ่าพักผ่อนหนึ่งวันวันพุธด้วยครับ
วันพุธก็สิไปนั่นบ่ถ้าว่างก็ไปบ้านขาว
วันข่าว วันข่าวพฤหัสด้วยครับ
พฤหัสก็ไปชุมแพครับ
ไปชุมแพนะใกล้เขตทั้งใกล้ๆทั้งพุ่น
ครับผม
วันศุกร์
วันศุกร์นี่ว่างก็บ่ค่อยไปครับ
ครับ วันเสาร์
วันเสาร์ก็สิไปบัวใหญ่
ไปบัวใหญ่ไปตลาดใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะส่วนวันอาทิตย์นี่กาที่ไปทางบ้านเตาถ่าน
มีเตาถ่านครับ
เตาถ่านอำเภอแก่งคอได้ครับเด้อพี่น้องอยู่ได้ควายไปเลี้ยงควายโทรหาผู้ใหญ่สุชาติ
ครับผม
มื้อเรียนหมานเด้อผู้ใหญ่เด้
ครับมีควายแม่ลูกครับราคาบ่ถึงสี่หมื่น
อขอบคุณมาก ครับครับ พอดีมาเจอยูทูบเบอร์นำกันนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับอัน
เราเปิดไมค์เนาะ ครับผมอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมอันพี่
เราเป็นตำรวจเนาะ
อ่าครับก็เป็นทำงานอยู่นี่แหละครับทำงานเป็นเอาเวลาว่างมาเฮ็ดทั้งทีนะครับเนาะวันหยุด
ครับ ซื้อช่องไว้จังไหนครับผม
อ่าช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับพี่น้องเด้อครับ
พอเพียงเลี้ยงตัวได้
ครับพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับก็เป็นช่องเกษตร
คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับกับหัวกับควายเนี่ยเนาะนั่นบ่
เป็น ครับเป็นช่องเกษตรทุกอย่างครับเกษตรพอเพียงแล้วก็มีการซื้อขายงัวเนี่ยอ่านำสือเสนอข่าวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกี่ยวกับงัวกับควายหรือเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยเขาก็เอามาลงไว้ครับติดตามได้ครับผม
อืม อ่ะ ฝากพี่น้องทางบ้านครับผมอ่ะ
ครับผมครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำนะครับเด้อเป็นช่องเกษตรครับบ้านๆเกี่ยวกับท้องนาท้องไร่เขาเนี่ยแหละครับผม
ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับเด้อครับ
ดาบแมวนะครับเนาะดาบแมวนะครับเอาพ่อเลยใส่กระทักท้ายได้ครับผมพี่น้องก็ได้
ขอบขอบคุณ ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ ครับผม ครับผม
เอาให้ปังได้ดาบแมวเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ ก่อนที่กลับบ้านพอดีมาเจอพ่อมาอยู่ท้ายตลาดคุณพ่อมาหวัดดีพี่น้องน้ำกันทั่วโลก
สวัสดีครับ
มือมือนึกไปยังนะพ่อคือพ่อยกสองมือ
ไหว
ยกสองมือพ่อ
ยกสองมือ
ยกสองมือ
ยกสองมือจังเสียยกสวัสดีคือไหวผ้านะไหวผ้า
<laughs> แบบเนี่ยพ่อ
มา
แบบเนี่ยเอาจับมือแล้วนะ
เอาเฮ็ดสองอันเราเจียนนั่นคนเบิงพอเฮ็ดสองมือ
สิสิ
เออ
เออ
เอาเลยพอปั่นปักแบ่งแล้วแล้วบัดนี้
ผู้เฒ่าบ่เคยเขาวัดทนเสียแม่นบ่
เออผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ขายแต่งัว พ่อมานะครับปีนี้จากปีแล้วพ่ออายุ
แปดสิบสี่ปี
แปด
เอามือวางลงพ่อวันที่บาปเออแปดสิบสี่ปี
แปดสิบสี่ปี
ขายงัวทุกมื้อ
ขายหัวทุกเมื่อ
นอกจากขายรับซื้อพ่อบ่ครับรับซื้อพร้อม
เออรับซื้อพร้อม
เพื่อพี่น้องโทรหาก็ไปซื้อเดินเนาะพ่อเนาะ
เออ
นะครับวันจันทร์นี่พ่อที่มาบ้านหนองขามตลอด
เออมาครับ
วันอังคารด้วยครับ
วัน
ไปอัน
จะไป
อัน
หน้า
บ้านนา
บ้าน
ฝาย
ฝาย
บ้านน้าฝาย
เออ
นาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิวันพุธบ้านข่าวนะพ่อเนาะ
เออ เออวันวันพุธหนองบัวขาว
ครับวันพฤหัสไป
วันพฤหัสได้
จัตุรัสแต่ว่าหากว่าได้ไป
จตุรัส
ก็เป็นบางครั้งนะพ่อเนาะ
เออ
วันศุกร์ด้วยครับ
วันศุกร์ก็
วันศุกร์บ่มี
พักผ่อน
หนองบัวแดง
หนองบัวแดงเนี่ยแหละก็พักผ่อนเนี่ย
เออ
วันเสาร์ก็บ้านข่าว
วันเสาร์บ้านข่าว
วันอาทิตย์นี่ไปเกษตรสมบูรณ์
วันอาทิตย์นี่ก็
เกษตรสมบูรณ์
เออ
บ้านเดือ
เออบ้านเรือ
ครับ นะครับเพื่อพี่น้องจะได้งัวไปเลี้ยงนะครับพ่อม้าที่เลี้ยงงัวเลี้ยงงัวโคมงัวนุ่มงัวสาวนะพ่อเนาะ
เออ
ครับเอาเบอร์เจ้าของจำได้ป่ะพ่อ
ศูนย์แปดสามสาม
ครับ
แปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
ครับ ประมาณเดือน
วังบา
ยังบ่า
เออ
เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วพ่อเนาะอีกบ่กี่มื้อก็ที่สิ้นปีแล้ว
เออ
เอาพ่ออวยพรให้พี่น้องทั่วโลกนะ ในฐานะที่พ่อเป็นนายฮ้อยอาวุโส
อวยพรดิ
ครับผม
อายุวันโนสุขังพลังให้เจริญไปหน้าหน้าเรื่อยไปเด้อ
โอ้ขอบคุณหลายๆคุณพ่ออ่ะพี่น้องก็รับพรกับคุณพ่อพ่อมาก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะพ่อเด้อ
เออสวัสดีครับ เออ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ